สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีตรวจสอบสถานะ รับเงินชดเชย ห้าพัน บาทนะคะ ว่าทำยังไง เราก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วเราก็เข้าไปตรงที่ตรวจสอบสถานะนะคะ รอโหลดนะคะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลลงไปนะคะ อันนี้เราก็กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรานะคะ แล้วเราก็กดไปที่ตรวจสอบสถานะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรานะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ